สวัสดีครับ แฟนบอลเชลซีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู podcast ที่จะพาเพื่อนๆ ไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อน ทุกเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับสโมสรเชลซี และในวันนี้ครับ เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกัน ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน ไม่ใช่แค่แท็กติกของโค้ชมาเรสกาแต่คือโอกาสทองที่ตกมาถึงนักเตะหนุ่มคนหนึ่งที่อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแนวรับเชลซีในฤดูกาลนี้ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงจอช อาเชียมปง กองหลังดาวรุ่งวัย 19 ปี ที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเต็ม 90 นาทีในเกมเปิดซีซั่นกับคริสตัลพาเลซและทำผลงานได้น่าประทับใจเกินคาด ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปครับว่าทำไมจู่ๆชื่อของอาเชียมปงถึงโผล่ขึ้นมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ ก็เพราะลีวายโควิลบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ต้องพักเกือบทั้งฤดูกาล เวสลีย์โฟฟาน่าแม้มีชื่อเป็นตัวสำรองก็ยังฟิตไม่พอลงสนามมันเสี่ยงเกินไป เบอร์หนัวบาเดียชิลยังคงเจ็บอยู่ ส่วนโทซินอาดาราบิโยโยก็มีอาการบาดเจ็บขณะซ้อมทำให้เขาซ้อมไม่จบเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นมาเรสกาไม่มีทางเลือกครับ ต้องดันอาเชียมปงลงไปจับคู่กับเทรโวชาโลบาในแนวรับทันที สิ่งที่แฟนบอลเห็นจากอาเชียมปงในเกมกับพาเลสก็คือความนิ่งและความกล้าครับ เด็กคนนี้ไม่ได้ลงไปแบบประหม่าแต่กลับเล่นเหมือนกับว่าเขาเคยอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว เขาได้รับคำแนะนำจากริสเจมส์ตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะเวลาที่เชลซีเล่นในระบบ back three ตอนครองบอลมีจังหวะสำคัญที่เขาสไลด์ตัดบอลจากแดเนียลมูนยอสได้อย่างเฉียบคม จากนั้นไม่กี่วินาที เขาก็ลุกขึ้นมาสู้ 50-50 กับชองฟิลิปมาเตต้าและเรียกฟาวล์ได้สำเร็จ แฟนบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถึงกับปรบมือให้เลยครับ เพราะมันคือการเล่นที่เต็มไปด้วยใจนักสู้และความมั่นใจเกินวัย
หลายคนอาจจะจำได้ว่าก่อนเปิดฤดูกาลมาเรสกาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า เขาอยากได้กองหลังตัวกลางเพิ่มอีกคน เพราะการเสียโควิลไปทั้งซีซั่นมันคือความเสียหายใหญ่ แต่หลังจบเกมนี้คำถามก็คือเชลซีจำเป็นต้องซื้อเพิ่มจริง ๆ หรือไม่ เพราะสิ่งที่อาเชียมปงแสดงให้เห็นก็คือ ทางออกที่อยู่ในทีมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมานาน ว่าเมื่อไหร่เชลซีจะใช้ประโยชน์จากนักเตะเยาวชนในอคาเดมี่อย่างจริงจัง แต่ต้องบอกตามตรงครับ ถึงแม้ว่าเชลซีจะจบเกมด้วยคลีนชีท0-0 แต่เกมนี้ก็ไม่ได้สะท้อนว่าเกมรับเราดีสมบูรณ์แบบ ในนาทีที่ 14 เอเบเรชีเอเซ่ยิงฟรีคิกทะลุกำแพง ผ่านมือโรเบิร์ตซานเชสเข้าประตูไปแล้ว แต่ VAR ยกเลิก เพราะไกเซโดถูกดันจนยืนผิดตำแหน่ง อีกช็อต คือครึ่งหลังมาเตต้าได้หมุนตัวยิงวอลเล่ใส่ซานเชส ทั้งที่ไม่ควรมีพื้นที่แบบนั้นเลยสองช็อตนี้มันคือสัญญาณเตือนว่าการป้องกันของเชลซียังมีช่องโหว่ และถ้าเจอทีมที่คมกว่านี้ เราอาจโดนลงโทษแน่นอน
สิ่งที่ผมอยากชวนแฟนๆ คิดก็คือ อาเชียมปง อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีของคำว่า โอกาสครับ เขาไม่ใช่นักเตะที่ถูกมองว่าจะได้ลง แต่เพราะอาการบาดเจ็บของเพื่อนร่วมทีมทำให้โอกาสตกมาถึงเขา และเด็กคนนี้ก็ไม่ปล่อยให้มันหลุดลอยไป นี่แหละครับที่ทำให้แฟนๆ เริ่มตั้งคำถามว่า เชลซีควรพึ่งพาอคาเดมี่มากกว่านี้หรือเปล่า เพราะเรามีนักเตะฝีเท้าดีอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมามักถูกมองข้าม เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราได้เห็นจากเกมกับพาเลส ไม่ใช่แค่ผลเสมอ 0-0 แต่มันคือเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า อาเชียมปง จากนักเตะที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้ลง กลายเป็นความหวังเล็กๆ ของเชลซีในแนวรับ และอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้มาเรสกาและบอร์ดบริหาร ต้องคิดใหม่เกี่ยวกับการเสริมทัพ โอกาสมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับ แต่เมื่อได้รับแล้ว คุณต้องคว้ามันไว้ให้ได้เต็มมือ และนั่นคือสิ่งที่อาเชียมปงทำในเกมนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์พอดแคสต์นี้ให้เพื่อนๆ แฟนเชลซีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ